น้องหมูเด้งค่ะ เพิ่งได้รับถ้วยรางวัลไปหมาดๆเมื่อวานนะคะแชมป์ควายแคระฟันน้ำนมเพศผู้มหกรรมควายยักษ์ควายงามควายแคระลุ่มน้ำชีครั้งที่หนึ่งเมื่อวานนี่เองนะคะ ตอนนี้น้องหมูเด้งอายุหกเดือนค่ะ เป็นลูกของทองก้อนและแม่ของขวัญนะคะแม่เขาก็เป็นควายไซส์ทั่วไปนะคะ แต่ว่าผสมกับพ่อควายแคระนะคะ ก็คือเจ้าทองก้อนเลยเกิดเป็นน้องหมูเด้งมานะคะ ตอนนี้น้องหมูเด้งสังกัดอยู่ที่ปิยรัตน์ฟาร์มควายงามจังหวัดชัยนาทค่ะ ได้ข่าวมาว่าทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ตามจีบเช้าจีบเย็นนะคะ ไม่รู้พี่เก๋จะใจอ่อนวันไหนนะคะ ตอนนี้น้องหมูเด้งน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นขวัญใจของวัยรุ่นฟันน้ำนมเหมือนกันนะคะ ดูความน่ารักนะคะ เมื่อวานท่านคณะกรรมการก็ชมนะคะว่า เป็นควายงามย่อส่วนนะคะ ตอนนี้สมบูรณ์มากๆหกเดือนนะคะ ตัวเท่าเข่านี่เองนะ ข้อขาหน้าก็ตรงนะคะ กระดูกใหญ่ด้วยนะคะ ดูความน่ารักของน้องหมูเด้งนะคะ น่ารักมากๆเลย อายุหกเดือนนะคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดได้สองอาทิตย์นะคะหกเดือนแล้วนะคะหกเดือนแล้ว น่ารักมากๆนะคะ เพิ่งได้รับรางวัลล่าสุดเลย ได้รับรางวัลหมาดๆมาเมื่อวานในงานนี้เองนะคะ
ถือว่าเป็นขวัญใจของทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ
ค่ะ
มามามาหมูเด้งนะครับหมูเด้ง
น่ารักมากนะคะ